Bukan igauan antan bertingkah sahut-sahutan, si anak muda pandang-pandangan.
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ศูนย์การค้าลีทรัพย์สินนะครับภายในจังหวัดสงขลานั่นเองนะครับบ้านของหนุ่มใต้หน้าคมวันนี้อ๊อฟชนะพลนะครับ วันนี้นะถามอ๊อฟก่อนแล้วกันว่าจะขายข้าวยำเนี่ยชุดละเท่าไหร่
เออสามสิบบาท
สามสิบบาทสามสิบบาทโอ้โหไปเลยหนึ่งชุดขายไม่แพงเพื่อจะได้ขายเสร็จเร็วๆหรือเปล่า
นี่ผมอยากจะบอกว่ามันมันน้อยไปหรือเปล่า
เท่าไหร่ห้าร้อยชุดเลยไง อ้าวอย่างนั้นก็อย่างที่บอกกันไปครับครับผมอย่ารอช้าเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราให้ออฟนะได้เปิดร้านข้าวยำกันเลยดีกว่าขอเสียงหน่อยครับ
เปิดร้านกันแล้วล่ะครับสำหรับข้าวยำฝีมือนายอ๊อฟมีลูกค้ามารออุดหนุนกันเต็มหน้าร้านเลยทีเดียว
ของเรียนมหาวิทยาลัยนะฮะโอ้โห
มาเร็วเข้าซ้ายออกขวาครับ
นี่โอกาสดีแล้วสำหรับ
ได้ไหมคะ
นะครับแบ่งหน้าที่ให้ชัดเจนนะครับ อาจจะต้องมีแบ่งหน้าที่ด้วยครับผม เข้าแถวด้านนี้ได้เลยครับผมเชิญเลย
อะไรกันนะครับพี่คนนี้ซื้อสามสิบห่อโอ้โหจะกินครบเดือนเลยแหละครับเนี่ย อ๋อเอาไปฝากน้องๆล่ะครับ
โอ้โห เขาต้องบริหารนั่นเอง วันนี้ครับ กินคนเดียวจะหมดเหรอ
เดี๋ยวแจกแล้วหมดค่ะ
อ๋อเหรอถือว่าได้ทำบุญด้วยวันนี้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขอให้ อร่อยกับข้าวยำแล้วกันรสชาติเป็นมืออ๊อฟนะครับ
โอ้โหคนนี้ก็ไม่น้อยครับอีกสิบห่อครับ
มีกล้องไหมครับมีกล้องไหมฮะ พี่พี่พี่เราผมไว้ผมบอกไปฮะ
คุณพี่ครับปรีเข้ามาซื้อข้าวยำตั้งแต่แรกเลยเนี่ย
ตั้งใจมาเลยค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะ คิดว่าสำเร็จค่ะจะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ซื้อมาเท่าไหร่ฮะ
ร้อยบาทค่ะ
อะไร เราอ่ะซื้อเกินราคาหรือเปล่านี่เขาซื้อให้ลดราคานี่ซื้อเพิ่มราคาให้เขาทำไมล่ะ
ส่วนโรงเรียนมหาวชิราวุธค่ะแล้วก็เป็นแฟนคลับน้องอ๊อฟ
ช่วยชิมให้ก่อนได้ไหมว่ารสชาติข้าวยำฝีมืออ๊อฟชนะพลเนี่ยเขารสชาติยังไง
ทำเพื่อโรงเรียนให้สำเร็จครับใช่ครับผมช่วยหน่อยแล้วกันนะครับผม
รสชาติออกไปทางไหนอะเค็มเปรี้ยวหวาน โอเค
เชิญข้างในเลยฮะ
สวัสดีครับคุณพี่ครับ
เป็นชามก็มีเป็นถ้วยก็มีนะฮะ ครับช่วยหน่อยนะครับฝั่งนี้นะครับ ช่วยหน่อยนะครับ
อ้าวแต่ตอนนี้หน้าร้านเริ่มเงียบเหงาแล้วล่ะครับ
เฮ้ยหนูยังกินไม่หมดเลยค่ะ
ตอนนี้เวลาก็ใกล้หมดเต็มทีแล้วนะครับนายอ๊อฟต้องเปลี่ยนกลยุทธ์แล้วล่ะครับโดยเริ่มทำใส่จานต้องการขายแบบเดลิเวอรี่ล่ะครับ แม่ตอนนี้ก็บุกทะลวงเข้าไปในห้างมีคนให้ความสนใจซื้อกันพอสมควรครับ
ถ้วยครับเป็นถ้วยข้างบนว่าไงข้างบนว่าไงครับผม ตังเลยครับ ขอบคุณ ขอบคุณมากครับ
สามสิบบาทนะคะ
ยังไงซื้อเก็บไปได้ครับผม ขอละสิบไอ้บาทไอ้สามสิบบาทครับผม เป็นถ้วยก็มีเป็นห่อก็มีนะฮะ เร็วเร็วเร็ว
และตอนนี้ดูเหมือนว่าเวลาใกล้จะหมดเต็มที่แล้วครับนายอ๊อฟต้องรีบกลับมาที่ร้านแล้วครับต้องออกแรงวิ่งกันเลยทีเดียว
ได้ข่าวว่าเวลาจะหมดแล้วครับ กี่ห่อครับ สามสิบห่อตายแล้วทันไหมเนี่ยสามสิบห่อ
หมดเวลาไปกับการถ่ายรูปอยู่พอสมควรแต่ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าภารกิจครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่
ได้เวลานะครับที่จะมา ทราบผลกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับในช่วงระยะเวลา สามสิบ นาทีกับการขายให้ได้ สองร้อย ชุดนะครับวันนี้ครับต้องบอกว่าภารกิจนะครับไม่สำเร็จนะครับ นะฮะสำหรับวันนี้นะครับสามารถขายข้าวยำไปได้ทั้งสิ้นนะครับ ห้าพันสามร้อยสามสิบ บาทนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นทางโรงเรียนรับมอบทุนการศึกษาไปอีก หนึ่งหมื่น บาทรวมแล้วเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบบาทนะครับขอเรียนเชิญตัวแทนเลยแล้วกันนะครับ
อ่านะไหนๆแล้วที่วันนี้ผมมาแล้วนะฮะ
ครับผม
ผมก็ขอมอบเงินบริจาคเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นบาทครับผม
โอ้โห ครับรวมแล้วนะครับเป็นเงิน สองหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบ บาทนะครับ เอาครับนะวันนี้ได้มีโอกาสนะครับกลับมาเจอน้องๆนะครับก็ทับใจอะไรไงบ้างครับ
ครับผมก็เหมือนกับว่าได้รื้อฟื้นบรรยากาศเก่าๆของ เลือดน้ำเงินน้ำเงินขาว
ครับผม
ครับผมก็ผมรู้สึกอบอุ่น
ครับ
แล้วก็เชื่อว่าครั้งต่อไปนะผมกลับมาผมก็ ยังอยากจะได้ความอบอุ่นแบบนี้ตลอดไป
ครับผมวันนี้นะครับทั้งสนุกสนานนะครับแล้วก็โอ้โหบอกได้เลยว่าอิ่มใจแบบสุดๆเลยนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับทั้งคุณครูนะครับแล้วก็น้องๆนักเรียนนะฮะโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาในพระอุปถัมภ์ทุกคนนะครับที่ให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีนะครับขอเสียงปรบมือดังๆเลย
และสุดท้ายต้องขอขอบคุณนะครับโรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่านะครับหาดใหญ่และก็โรงแรมหันษาเจบีด้วย
ครับที่เอื้อเฟื้อที่พักสบายๆให้กับทีมงานพวกเราทุกคนขอบคุณมากนะครับ
ขอบพระคุณนะครับ
อ่าที่สำคัญนะต้องขอขอบคุณนะฮะสถานที่นี้นะฮะลีทรัพย์สินนะครับเป็นสถานที่ปฏิบัติภารกิจของเราในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับผม
ถูกต้องครับนะฮะสำหรับตอนนี้นะครับรถโรงเรียนนะครับมารับพวกเรากลับไปแล้วนะครับยังไงพบกันใหม่นะครับสัปดาห์หน้านะครับเที่ยงห้าสิบห้าทางช่องห้านะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
สัปดาห์หน้าพลาดไม่ได้กับสาวน้อยคนนี้กวางเดอะสตาร์จะพากลับไปเยือนถิ่นเก่า ชาวรถโรงเรียนห้ามพลาดนะครับ